แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ งูเหลือมเลื้อยเข้ารถยนต์ เจ้าของสาธุเชื่อมาให้โชค เมื่อเวลา เก้านาฬิกาวันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สมาคมกู้ชีพกู้ภัยสูงเม่นการกุศลได้รับแจ้งขอความช่วยเหลืองูเหลือมเข้าไปในรถยนต์ เหตุเกิดที่อู่ซ่อมรถยนต์ป๋าสนอเลขที่ หนึ่งสามห้าทับสาม หมู่ที่ ห้า บ้านป่าพึ่ง ตำบลหัวฝาย อำเภอสูงเม่น จังหวัดแพร่ ขอให้ช่วยเหลือนำจับไปปล่อยสู่ธรรมชาติด้วย หลังรับแจ้งนายอภิชัยอุ่นตา กู้ภัยหนึ่ง นำลูกชุดอาสาสมัครอีกสองนาย ออกปฏิบัติการช่วยเหลือประชาชนทันที พบว่าภายในอู่มีรถมาจอดอยู่หลายคัน และได้รับแจ้งจากเจ้าของว่าเจ้างูตัวดังกล่าว เป็นงูเหลือมเลื้อยเข้าอยู่ในกระโปรงหน้ารถยนต์กระบะโตโยต้า วีโก้ สี่ประตูสีบรอนซ์ หมายเลขทะเบียน กไก่คอควาย เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์ แพร่ จากนั้นจึงเปิดฝากระโปรงหน้ารถ เมื่อส่องไฟหาพบว่างูได้ไปซุกตัวที่บนล้อหน้าด้านซ้ายของรถ จนเจอหัวงูและจับได้ในที่สุด ตัวไม่ใหญ่มาก ยาวประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตร จึงนำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป จากการสอบถามนายสนอจริงแล้ว อายุ หกสิบหก ปี เจ้าของอู่ซ่อมรถยนต์ป๋าสนอเผยว่า หลังฝนตกเมื่อคืนที่ผ่านมา มีสุนัขที่เลี้ยงไว้สองตัวเห่า จึงตื่นนอนส่องไฟดู นึกว่าขโมยแอบย่องเข้าอู่ซ่อมรถ เพราะอยู่ติดถนนสายสูงเม่นเด่นชัยเลนขาล่อง กลับพบงูเหลือมเลื้อยเข้ามาอยู่ในหัวรถยนต์กระบะเปิดฝากระโปรงส่องไฟดู พบงูเลื้อยขดตัวอยู่ใกล้กล่องระบบไฟหน้ารถ แต่ไม่สามารถจับได้เพราะไม่มีเครื่องมือ จากนั้นจึงรอให้สว่างมาดูอีกทีงูยังอยู่ จึงประสานหน่วยกู้ภัยสูงเม่นมาดำเนินการจับไปปล่อย เพราะถ้าหลุดเข้าไปใต้ท้องเครื่องยนต์จะเป็นเรื่องใหญ่ ต้องรื้ออุปกรณ์รถเป็นพลวัน พบว่างูตัวนี้เป็นงูเล็ก เชื่อว่าคงมีตัวแม่อาศัยอยู่ใกล้อู่ซ่อมรถซึ่งครั้งนี้เดชะบุญที่สุนัขที่เลี้ยงไว้เห่าส่งสัญญาณเตือนก่อน จึงเจอสาเหตุความวุ่นวายในครั้งนี้ และเชื่อว่างูตัวนี้อาจมาให้โชค ทะเบียนรถ เก้าศูนย์เจ็ดศูนย์ อาจเป็นเลขเด็ดในงวดนี้ก็เป็นได้
เลย
ไอ้เสจับจับจับเอาเยอะเลยเลยเลยพุ่นละ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไปไป ดึงดึง ดึงไว้ ดึงไว้
ดึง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 
เอาถุงมือมาให้มันพี่น้องถุงมือมาให้อามี่ก่อน มันจะมึน
มันแห้งนะ
ต่อไปต่อไปต่อไป เอาน้องเหี่ยวมาไหน ดึงออกมา
ดึง ดึง ดึงมาตั้งเสียงจะดึงตั้ง
น้ำลงไปเลย ตายไปแล้ว เดี๋ยวก่อนเอาไม้ก่อน เนี่ยเนาะ มันดึงไป มันน้อยเดียวมันหายหนักอยู่ ลบหัวชาติอ่ะ มาหา กำหัว
เออนั่นน่ะเออนั่นน่ะ
เออ ไปไป มันต้องได้หนังคนเดียว เออ
กลับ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 ไปต้องต้องจูบปากมันอ่ะ เล็กเล็กเล็กเดียว